เปลี่ยนจ๊อปูธรรมดาให้เป็นเมนูอร่อย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bearzeed Cooking Show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่นะครับ วันนี้มากับเมนูกระเพราจ๊อปู เมนูอร่อยง่ายๆ กินได้กินดีทุกวันนะครับ อันนี้จะเป็นจ๊อปูที่ผมซื้อมานะ ผมซื้อมาทอดกินกับน้ำจิ้มไก่นะครับ แต่ว่าจะกินอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เบื่อนะ เลยเอามาดัดแปลงประยุกต์เป็นเมนูกระเพราจ๊อปูนะครับ จ๊อปู 1 อันจะหั่นแบ่งเป็น 3 ชิ้นนะครับ เพื่อนๆก็ดูตามคลิปไปได้เลยนะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ชอบกินจ๊อปูแบบผมบ้าง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่จ๊อปูที่หั่นได้นะครับ จากนั้นก็จะมีพริกกระเทียมตำนะครับ แล้วก็ใบกระเพรา เรียบร้อยแล้ววัตถุดิบหลักของเรานะครับ ต่อไปตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ รอน้ำมันร้อนนะครับเพื่อนๆ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่กระเทียมกับพริกตำลงไป ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ โอ้โห จะบอกว่ากลิ่นพริกเนี่ยมันฉุนมากๆเลยครับ จามไปหลายรอบมากๆ จากนั้นนะครับ ใส่จ๊อปูลงไปนะครับ ทำการผัดคั่วพริกกระเทียมกับจ๊อปูไปนะครับ เราจะทำการผัดคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าจ๊อปูจะสุกนะครับ โดยเราจะใช้ไฟปานกลางนะ อย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวพริกกับกระเทียมเนี่ยจะไหม้นะครับ เมื่อจ๊อปูเริ่มสุกแล้วนะครับ ให้เราเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ มันจะได้มีน้ำขลุกขลิกไม่แห้งนะครับ นี่เมื่อใส่น้ำลงไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้านะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในส่วนของการปรุงรสนะครับ ถ้าใครชอบกินรสชาติแบบไหนเนี่ย สามารถปรุงได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ใบกระเพราลงไปครับ ใส่ใบกระเพราลงไปเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ นี่จะได้หอมๆ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้เมนูของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆหุงข้าวสวยไว้รอแล้วหรือยัง ใครยังไม่ได้หุงข้าวสวยนะครับ รีบไปหุงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย นี่ โอ้โห กลิ่นหอมๆ ควันคลุ้งๆแบบนี้นะครับ ดีต่อใจมากๆเลยนะครับ เมนูผัดกะเพราเนี่ย หลายๆคนเนี่ยก็ชอบกินอยู่แล้วนะครับ เป็นเมนูกะเพราหมูสับ กะเพราไก่นะครับ แต่อันนี้เป็นเมนูกระเพราจ๊อปูนะครับ นี่เป็นเมนูประยุกต์ที่ผมมานำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ